สวัสดีวันทำงานค่ะ วันพฤหัสบดี เช่นเคยค่ะ ไม่มีอะไรให้ดูก็มีแต่งาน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  ทำงานอยู่นะคะ นั่งตรงนี้ ก็อยู่ที่ นี่แหละใกล้โต๊ะทำงานนี่แหละค่ะ แล้วก็นั่งทำงานอยู่จะได้ไม่ต้องลุกไปไหนเนาะ คุยกันด้วยวิดีโอนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยลุกไป ทำความสะอาดบ้านเนาะไม่ได้กวาดบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ ทำหนังยางค่ะเพื่อน ก่อนแม็กไส้แม็กหมด บรรยากาศครึ้มมาอีกแล้วฝนจะตกนะทางบ้านเป็นยังไงบ้างคะ บ้านเพื่อนเป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้ฝนจะมาอีกแล้วนะเมื่อวานแดดดี เมื่อวานแดดร้อนร้อนวันนี้ อากาศครึ้มมากค่ะ เดี๋ยว เมื่อวานซักผ้าเนาะวันนี้คุณลุงซัก โทรศัพท์เพื่อน ใส่เส้นแม็กหน่อยค่ะ ทำหนังยางค่ะ ก็ทำงานนั่นแหละค่ะ งานมันมีหลายหลายอันเนาะเราก็ต้องดูแลคนเดียวหมดเลย แล้วก็ทำงานเนาะ อันนี้ก็จะ แป๊บหนังยางนี่ ตะกี้ไลฟ์สดเก็บเวลามันไม่สำเร็จสักทีไง อ๋อ ความชะล่าใจ มันไม่ได้นะคะถ้าใครคิดเปิดหมวดมืออาชีพนะ มีเวลาไลฟ์สดก็ไลฟ์นะคะ อะไรเนี่ย แป๊บเดียวก็บันทึกละ โทรศัพท์รุ่นใหม่ก็อย่างเงี้ยเนาะ แต่ เราเคยใช้รุ่นเก่ารุ่นเก่าก็ของ vivo เหมือนกันนะคะอันนี้นี่ก็แป๊บเดียวก็เราต้องคอยดูเรียนรู้อยู่เนาะ การไลฟ์สด ถ้ามีเวลามันก็ดีเนาะแต่ ป้านีชะล่าใจ เพื่อนๆเชื่อไหมป้านีเปิดหมวดอาชีพมาจะ2 ปีแล้วนะเปิดร้านตรงนี้พอจะ2 ปีป้านีเริ่มที่จริงก็ เปิดแล้วก็ปิดไปเปิดแล้วก็ปิด ไป2 รอบ เพราะว่าคิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถไง แล้วก็บางครั้งเราเหนื่อยแล้วก็ ช่วงที่ทำร้านแล้วก็พัฒนาร้านขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ความเหนื่อยมันต้องมาเยือนละคนเราอะ เหนื่อยเยือนตัวเองแล้วตัวเองก็เหนื่อยเกินไปโอ้ไม่เอาละเพราะว่า ก็จะไปนั่ง ไลฟ์นั่งทำอะไรกันไปฟังกูรูผู้รู้คนนึงก็ว่าไม่ต้องไลฟ์ให้ทำอย่างนี้แล้วก็ทำตามเข้าไปเนาะ ไม่สำเร็จค่ะ แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จภายใน 2-3 เดือนน่ะ ถือว่าเขาเก่ง แล้วเขาก็ต้องทำงานเป็นทีมเนาะ อย่างเราตัวคนเดียวเนี่ย มันไม่เป็นทีมเนี่ย มันก็ยากนะ ที่จะทำสำเร็จนะ ถ้าไม่มีใครช่วย ไม่มีทีมงานช่วยนี่นะ ป้านีก็ทำคนเดียว จนป่านนี้จะ 2 ปี ป้านีก็ไม่สำเร็จ มันไม่ดี ตรงที่ตัวเองไม่ไลฟ์สด จริงถ้าไลฟ์สดได้จะดีนะคะทุกคน ถ้าใครคิดจะมาทำคลิป ทำหาเงินในอากาศอย่างนี้นะ มีเวลาไลฟ์สดจะดีค่ะ เอาอย่างค่ะ
อยากได้อะไรก็ กาวสองหน้าครับ
อ๋อ ใช่
ที่มันเป็นม้วนแบบบางนะครับ
เป็นม้วน
มีไหมจ๊ะ
กาวหน้าบางกะค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ได้
อันนี้อันใหญ่เลยครับ
อันนี้น้อยเจ้า 15 แล้วมันจะมีหน้าใหญ่กว่า
อ๋อ อ๋อ เท่าไหร่ครับเนี่ย
10 บาทเจ้า
ก็โอนอยู่เนาะ
จ้า <laughs> ไม่เป็นไร เขาให้โอนก็โอนนะเนาะ เขาทำมาให้เราโอนนะ <laughs> ลูกสาวเหมือนกัน บ่ยอมเอาเงินสดเลยอะ
บอกบ่มีเลยเงินสดเลย โอนแล้วนะครับ
เจ้า ขอบคุณเจ้า คุยกันเรื่องทำหาเงินในอากาศเนาะ เป็นครีเอเตอร์ เข้ามาใหม่เนาะ แล้วก็มองหาตรงไหนว่าดี แล้วก็เข้าไป เข้าไป คนนู้นก็ว่าไม่ต้องไลฟ์สดก็สำเร็จ คนนั้นก็ว่าไลฟ์สดก็จะสำเร็จเร็ว เพื่อนที่ทำพร้อมกันน่ะ ไม่พร้อมกัน แต่เราเห็นเขาตอนเห็นพร้อมกับที่เราทำอะ ช่วงนั้นเขาจะไลฟ์สดทุกวันทุกวัน ตอนนี้เขา โอ้ย เขาสำเร็จไป ได้ตั้งทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ก็มีค่าดาวค่ะ ตั้งค่าดาว แต่ก็ไม่ได้เงินหรอกนะ เพราะว่าไม่มีคนส่งดาวให้ ส่งดาวก็ได้กี่ดวง ก็ดาวทั้งหมดมันกี่ดวงอะเนาะ ดาวครบตรงนี้ถึงจะได้กี่เหรียญอะไรเงี้ย ดาวอะค่ะ เราไม่มีคนส่งดาวเราก็ไม่ได้เงิน ได้ตั้งค่าดาว แล้วก็ต้องดาว 50 ดวง เราถึงจะประสบความสำเร็จ แต่ทีนี้ไม่มีคนส่งดาวเนาะ ตั้งค่าดาวค่อนข้างจะได้ตั้ง ก็จะว่าไม่ได้ตั้งก็ได้ตั้ง คือได้ตั้งค่าดาว แต่ก็ไม่ได้เงิน คือมันไม่ได้ ก็โดนระงับไป มันตอนนี้ อาจารย์เขาก็บอกว่า ถ้าใครตั้งค่าไว้ 25 เหรียญ ตอนนี้ระบบก็ไม่นั่นให้นะคะ ก็ไปตั้ง 100 เหรียญเลย อันก่อนป้านีก็แชร์นะ แชร์คลิปของอาจารย์ไปนะ ให้เพื่อนๆดูเนาะ ก็ไม่รู้จะมาถึงนี้หรือเปล่า ก็แชร์ในเพจหลักค่ะ ก็ไม่รู้จะยังไง แต่ถ้าใครมีเวลาไลฟ์สดก็ไลฟ์สดนะคะ จะได้ประสบความสำเร็จกันเนาะ จะได้ไม่เสียเวลาเปล่า ป้านีเสียเวลาเปล่า โอเคนะคะ จะบันทึกอีกแล้ว